สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 39 เรื่องกฎแห่งกรรมอยู่ที่ไหน ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตา เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2563 สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน อะไรคือองค์เดิม ก็คือพุทธองค์เดิมในจิตญาณ พุทธองค์นี้คืออะไร ก็คือตัวตนที่แท้จริงในญาณตน และแสงพุทธสาดส่องคือสิ่งที่อัตตารับรู้ สิ่งที่อัตตารับรู้นี้ต้องมีไม่มี สิ่งรับรู้เป็นมีไม่มี อัตตาก็ว่างไม่ว่าง กลับสู่ตัวตนที่ยิ่งใหญ่ กลับสู่โฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริงของญาณตน เธอต้องเข้าใจ รูปลักษณ์และธรรมวิถีที่เธอจำ ทั้งหมดอยู่ในอัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ มันเคลื่อนไหวไม่เป็น ไม่มีความนึกคิด และเอาไม่ได้ตลอดกาล ให้พวกเราใช้เท่านั้น แต่พวกเราลุ่มหลง มีอวิชชา มีความโลภ โกรธ หลงที่มีมายาวนาน พวกเรายึดติดรูปลักษณ์ ดังนั้นจากตัวตนที่แท้จริง จึงกลายเป็นอัตตาตัวปลอมที่มีอวิชชาอยู่ข้างใน สิ่งที่อัตตารับรู้จึงผิดเพี้ยนตาลปัตร ข้างในจิตใจมีการยึดติดมากมาย เพราะอะไร เพราะจิตกับญาณตนไม่เกิดไม่ดับ คงอยู่ชั่วนิรันดร์ จิตคือธรรมวิถี ธรรมวิถีคือจิต รูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน รูปลักษณ์ธรรมวิถี ทุกที่ล้วนคือจิตใจ มีหมดทุกที่ มันเกิดขึ้นไร้ขอบเขต และใช้อย่างไร้ขอบเขต แล้วมันจะยึดติดรูปลักษณ์ และธรรมวิถี อยู่ข้างในจิต มีการขับเคลื่อน ก่อเกิดผลกรรมสนอง อนันตชาติมา พวกเราจำอะไร จำรูปลักษณ์และธรรมวิถี ทุกรูปลักษณ์ ทุกธรรมวิถี ไม่มีความคิด ไม่มีการกระทำใดๆ มีแต่ให้จิตใจเอาไปใช้ เป็นวิถีแห่งจิต แต่อนันตชาติมาจิตของพวกเราถูกปิดไว้ ถูกความโลภโกรธหลง ปิดกั้น ติดขัดนับไม่ถ้วน เป็นตัวชักใยอยู่ข้างใน ก่อกวน เพ้อฝัน แบ่งแยก ยึดติด จึงไม่สามารถขจัดอวิชชาที่มีมายาวนาน หนึ่งความคิดแห่งอวิชชาเกิดตายมาถึงทันที ทำไมเราต้องมารับเคราะห์ภัยที่อยู่ในความว่าง ก็คืออัตตายึดติดสิ่งที่อัตตารับรู้อยู่ในความว่าง เรียกว่าเคราะห์ภัยว่าง คำว่าเจ๋ในภาษาจีนกลาง แปลว่าเคราะห์ภัย ประกอบด้วยอักษรสองตัว คือคำว่าไป และมีดที่ไร้รูปลักษณ์ รวมกันแปลว่า ไปให้มีดเสียบแทง เคราะห์ภัยว่างมีมากมายไร้ขอบเขต ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าญาณตนกับสิ่งรับรู้ คนอื่นจำไม่ได้ เราโกรธแค้นใคร เมื่อคนนั้นหมดลมหายใจ ร่างกายไม่เคลื่อนไหวแล้ว เราจำได้แต่รูปลักษณ์ภายนอกของเขา เราไม่สามารถจำจิตญาณและสิ่งรับรู้ของเขา จิตญาณออกจากร่างกายไปแล้ว ธาตุที่ไร้รูปลักษณ์ต้องออกจากธาตุที่มีรูปลักษณ์ ใช้เวลาอย่างมากที่สุดก็14 ชั่วโมง บางคนก็12 ชั่วโมง บางคนก็ออกจากร่างทันที คนที่รู้แจ้งสามารถหลุดพ้น เขาจะไม่อาลัยอาวรณ์ ไม่ติดรูปลักษณ์ปลอม ไม่ถูกรูปลักษณ์ปลอมและชื่อมาดึงไว้ ณ ขณะนั้นจิตญาณออกจากร่างทันที ไปที่ไหน ไปสภาวะของสิ่งที่อัตตารับรู้ เปรียบเทียบให้ฟัง ชาตินี้เธอตั้งแต่เกิดมาจนบัดนี้ ประสบการณ์ที่อยู่ในสิ่งรับรู้มีอยู่ไหม ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเราก็จะคงอยู่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี เรื่องชั่ว เรื่องอวิชชา มีอยู่ทุกสภาวะในสิ่งที่อัตตารับรู้ เธอจะพูดโกหก พูดหลอกลวงคนอื่น มันเป็นความเพ้อเจ้อ เพราะว่าสิ่งที่เธอทำมาทั้งหมด ล้วนอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้แล้ว มีลึกมีตื้น มีใหญ่เล็ก ซ้ำซ้อนไม่ซ้ำซ้อน ลุ่มหลงไม่ลุ่มหลง มีดีชั่วอยู่ข้างในสิ่งรับรู้ อนันตชาติมาเก็บซ่อนอยู่ในสิ่งรับรู้ สภาวะข้างในก็คือสี่มหารูปลักษณ์ว่างมี ข้างในมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย สับสนวุ่นวาย มันมีสภาวะไร้ขอบเขต ปรากฏออกมาเป็นพฤติกรรม ความคิด การกระทำ เป็นปัจจัยและกรรมสนอง สิ่งเหล่านี้ต้องเข้าใจ ข้าพเจ้าแค่เปรียบเทียบชาตินี้เท่านั้น แต่อนันตชาติของเธอทั้งหมดล้วนอยู่ในสิ่งที่รับรู้ อนันตชาติมาเราไม่สามารถเห็นญาณตน และสิ่งที่พวกเราจำล้วนคือรูปลักษณ์ทั้งสี่ ข้าพเจ้าจึงได้พูดว่า การฟังข้าพเจ้าบรรยายธรรม ไม่ใช่ใช้ความคิด ถ้าใช้ความคิดจะเข้าใจผิดข้าพเจ้าได้ ความคิดเธอจะเพี้ยนไป อะไรเรียกว่าคิด ก็คือมีรูปลักษณ์กับใจ ในจิตใจมีสี่มหารูปลักษณ์ว่างมี เรียกว่ารูปลักษณ์ที่คิด รูปลักษณ์ที่คิด เป็นมายา เป็นธรรมวิถี ใจคือลักษณะที่เกิดดับ วิถีคือวิถีว่าง ไม่ใช่สิ่งที่แน่นอน ไม่สามารถเห็นญาณตนที่เป็นโฉมหน้าดั้งเดิม ดังนั้น อนันตชาติมา บรรพชน พ่อแม่ พี่ๆ ไม่ได้สอนพวกเราพ้นการเกิดตายอย่างไร ทำอย่างไรไม่ต้องถูกเผาถูกฝัง เพราะพวกเขาไม่รู้ เพราะอนันตชาติมา เรายุ่งแต่เรื่องความมี เช่น ยึดติดเงินทอง ยึดติดความรัก ยึดติดนามรูป ยึดติดอำนาจ ตั้งแต่อนันตชาติมาจนถึงบัดนี้ มีใครเคยเอาได้บ้าง ไม่มีใครเอาได้ อำนาจ เงินทอง ความรัก นามรูป ล้วนคือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ไม่มีไม่ได้ มีก็ไม่ได้ วันนี้พวกเราสิ่งที่น่าเสียดายที่สุด น่ากลัวที่สุดคืออะไร ก็คือ 1. พวกเราเป็นมนุษย์ไม่เข้าใจกฎแห่งกรรม 2. ไม่ชัดเจนในเรื่องกฎแห่งกรรม ไม่รู้ว่ามันปรากฏได้อย่างไร 3. ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เขาคิดว่าเมื่อตายแล้วอะไรก็ไม่มีแล้ว เขาไม่รู้สิ่งที่ไร้รูปไร้ลักษณ์ ไม่มีเสียง ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น เป็นเจ้านาย เขาไม่รู้ เพราะมองไม่เห็น สิ่งที่เขาเชื่อคือพวกวิทยาศาสตร์ เรื่องศัสตราวุธ เรื่องความเจริญด้านเทคโนโลยี สร้างศัสตราวุธมาฆ่าคน เชื่อสิ่งที่มีรูปมีลักษณ์ ส่วนสิ่งที่ไร้รูปไร้ลักษณ์ พวกเขาไม่รู้จัก ไม่ไปทำความเข้าใจ เธอลองคิดดู โลกใบนี้มีจำนวนประชากร 71 พันล้านคน คนที่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมมีไม่มาก ส่วนคนที่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างลึกซึ้งยิ่งมีน้อย แล้วกฎแห่งกรรมอยู่ที่ไหน พวกเรามักเล่าเรื่องกฎแห่งกรรม พูดมาหลายพันเรื่อง พูดกฎแห่งกรรมมากมาย แล้วกฎแห่งกรรมอยู่ตรงไหนกันแน่ เรายังศึกษาไม่ชัดเจน กฎแห่งกรรมอยู่ในจิตญาณตน อัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ อนันตชาติมา อัตตาจับสิ่งที่อัตตารับรู้ เกิดความคิด พฤติกรรม การกระทำ ปัจจัยกรรมสนอง ไปเวียนเกิดเป็นชาย เป็นหญิง เป็นสัตว์ เป็นลักษณะกรรมสนองของกฎแห่งกรรม ข้างในกฎแห่งกรรมเรามองไม่เห็น มันคือธรรมวิถีข้างในญาณตน มันติดขัดอยู่ข้างในสิ่งที่อัตตารับรู้ วันนี้เราได้พบพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก เปิดเนตรพยากรณ์ให้พวกเราค้นเจอโฉมหน้าดั้งเดิม เป็นสภาวะมีไม่มีว่างไม่ว่าง หมายถึงสิ่งที่จำได้ล้วนคือมีไม่มี สิ่งที่จำไม่ได้คือว่างไม่ว่าง การจำภายในภายนอกพร้อมกัน ภายนอกสามารถเห็นล้วนมีไม่มี ที่มองไม่เห็นคือว่างไม่ว่าง แต่พวกเราไม่เข้าใจจุดนี้ พวกเราจับสิ่งรับรู้ในญาณตนมากมายเหลือเกิน เธอลองแจ้งดู เธอจะโกรธใครสักคน คนนั้นอยู่ในสิ่งรับรู้ เป็นแค่เงาเท่านั้น เหมือนเธอโกรธก้อนหินก้อนหนึ่ง ท่อนไม้ท่อนหนึ่ง เพราะข้างในของมันไม่มีความคิด ไม่มีสิ่งที่อัตตารับรู้ มันเป็นแค่รูปลักษณ์เปลือกนอก ให้เราจำเข้าไป เป็นแค่วิถีที่ปรากฏอยู่ภายนอกให้เห็น มันคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง เดิมทีมันก็มีไม่มีว่างไม่ว่าง ข้างในจิตใจ อัตตาไปจับเงาของเขาอยู่ในสิ่งรับรู้ มันคือการรู้ที่เป็นมายา ความรู้สึกที่เป็นมายา เป็นความคิดเพ้อฝัน พวกเราต้องทำสิ่งรับรู้ให้สมบูรณ์เป็นธรรมชาติ รู้แจ้งว่าเดิมทีมันคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง พวกเราต้องทำความเข้าใจ เก็บจิตเก็บใจให้กลมสมบูรณ์ จะเก็บอย่างไร ข้าพเจ้าจะอธิบายให้เข้าใจ ถ้ายึดความมีก็คือกฎแห่งกรรม ถ้ายึดความมีก็มีรูปลักษณ์และธรรมวิถีอยู่ในจิตใจ ถ้ามีไม่มี มันก็ว่างไม่ว่าง ก็ไม่มีกฎแห่งกรรม อันหนึ่งมีกฎแห่งกรรม อีกอันหนึ่งไม่มีกฎแห่งกรรม ดังนั้นพวกเราต้องบำเพ็ญให้ถูกต้อง ให้เราผันเปลี่ยนจากมีกฎแห่งกรรมเป็นไม่มีกฎแห่งกรรม ผันเปลี่ยนและบำเพ็ญปฏิบัติไปเรื่อยๆ แก้ไขและหมุนตลอดเวลา หมุนทุกอย่างจากมีเป็นมีไม่มี มันก็ยังอยู่ มันไม่ได้ออกห่างไปไหน เช่น เหมือนฉันด่าเธอ ถ้าเธอยึดมี เธอต้องรีบไปรับกรรมตอบสนอง ไม่ใช่ครั้งเดียว เป็นลักษณะที่ต่อเนื่องกัน แต่ถ้าฉันด่าเธอ เธอหมุนเป็นมีไม่มี มันก็กลายเป็นเมตตา ปัญญา บุญกุศล นี่คือการผันเปลี่ยนสภาวะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจับเก็บไว้ในจิตใจ มันเป็นธรรมวิถีว่าง คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง แต่พวกเราจับไว้แน่นมาก พวกเราจึงต้องเกิดเป็นรูปลักษณ์ผงธุลีในภูมิวิถีหก จึงมีเรื่องของมีที่หมายให้ปรากฏ ทำไมเราต้องเกิดเป็นชาย เป็นหญิง เป็นสัตว์ ทั้งสามชนิดล้วนมีหนึ่งแก่นสามทัศนะ คือมีแก่นที่เป็นธาตุที่ไร้ลักษณะ มีแก่นที่เป็นธาตุที่มีลักษณะ และยังมีแก่นที่สรรสร้างสรรพสิ่งสรรพรูปลักษณ์ ก็คือหนึ่งแก่นสามทัศนะ ไม่ใช่ว่าเธอมีเขาไม่มี คนทั้งโลกไม่มีคนไหนออกห่างได้ ล้วนมีเหมือนกัน เมื่อเราหลุดพ้นแล้วก็หนึ่งแก่นสามทัศนะเหมือนกัน มันกลับไปสู่หนึ่งแก่นสามทัศนะแห่งญาณตน มันกลับไปสู่ธรรมกายธาตุ กลับไปสู่นินมานกาย ข้างในสิ่งรับรู้ของเรามีความมีมากมาย เพราะสิ่งที่เราจำล้วนคือรูปลักษณ์ คนก็คือรูปลักษณ์คน ธรรมวิถีก็คือรูปลักษณ์ธรรมวิถี ยังมีรูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน ล้วนคือรูปลักษณ์ เห็นรูปลักษณ์ คิดรูปลักษณ์ ฟังรูปลักษณ์ ข้าพเจ้าได้พูดประโยคหนึ่งไว้ว่า เมื่อเธอเห็นรูปลักษณ์แล้ว ยึดติดรูปลักษณ์ เธอก็จะเกิดตายไม่สิ้นสุด เพราะมันเป็นของปลอม มันคือมายาเกิด มายาดับ มันไม่ใช่สิ่งที่แน่นอน มันให้เธอใช้เท่านั้น มันคือมีไม่มี วันนี้พวกเราบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรม ก็คือมาหมุนรูปลักษณ์ที่อยู่ในจิตใจ พวกเราทำไปเรื่อยๆ ผันไปเรื่อยๆ ผันให้มีไม่มี เรายังมีบาป มีสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ต้องยอมรับ ต้องสำนึกขอขมา ต้องสำนึกคุณ ต้องกตัญญูพ่อแม่ พี่น้องปองดอง สามีภรรยาพึ่งพากัน ยอมรับผิดซึ่งกัน มีน้ำใจต่อญาติสนิทมิตรสหาย ทำให้สมบูรณ์ทุกที่ทุกเรื่องราว ต้องรู้ปรับปรุงแก้ไข นิสัยความเคยชินที่ไม่ถูกต้อง ต้องบำเพ็ญจากความมี ผันเปลี่ยนเป็นมีไม่มี ขับเคลื่อนปฏิปทาของการปฏิบัติบำเพ็ญภายในจิตใจ ในจิตใจต้องกลับสู่คุณสัมพันธ์5คุณธรรม8ให้สมบูรณ์ ความเป็นมนุษย์ต้องบริบูรณ์ คิดถึงผู้อื่นบ้าง เรื่องราวของตน คนอื่นจะคิดอย่างไร ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปเกี่ยวข้อง ถ้าไปยุ่งไปเกี่ยวข้องเข้าจะมีกฎแห่งกรรม เธอทำดีกับเขาก็พอ เธอสำนึกคุณผู้อื่น ให้อภัยผู้อื่น ให้ความเมตตาผู้อื่น มีความอบอ้อมอารีต่อผู้อื่น ทั้งหมดที่เธอปฏิบัติต่อผู้อื่น จะย้อนกลับมาหาเธอ เช่น การให้อภัยเขา ก็คือให้อภัยตนเอง ความทุกข์ของคนเราอยู่ที่ตนเองตีตนเอง เธอจับสิ่งต่างๆมากมาย มันจะเกิดรูปลักษณ์ออกมา เช่น ฉันโกรธแค้นเธออะไรก็ตาม มันต้องปรากฏรูปลักษณะ ก็คือการต่อสู้กับตนเองเป็นอนันตชาติ พวกเราไม่รู้เอง นี่ก็คือความน่าสงสารของพวกเรา น่าเวทนานัก ดังนั้นวันนี้พวกเราต้องมาผันอัตตาและสิ่งที่อัตตารับรู้ ผันเป็นมีไม่มี ผันจนให้อภัยผู้อื่น อบอุ้มผู้อื่นตลอดกาลได้ กลับคืนสภาวะดั้งเดิมที่บริบูรณ์ของตน มิฉะนั้นแล้วชีวิตของพวกเราจะมีความหมายอะไร เกิดไม่สิ้นสุด ตายไม่หยุด มาไม่สิ้นสุด ไปไม่สิ้นสุด ดังนั้นพวกเราจึงต้องผันจนมีไม่มีว่างไม่ว่าง พวกเราสามารถเข้าถึงความว่างแท้แยบยลมี มหาว่างมหามี ไม่ใช่ว่าง ไม่ใช่มี ไร้ที่ไม่ว่าง ไร้ที่ไม่มี บรรลุถึงรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยล ก็คือผันจนมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ไม่หยุดผันแล้ว มันเป็นขั้นตอนของผู้บำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรม สภาวะทั้งปวงของบุคคล เรื่องราว วัตถุ ให้เธอผันเปลี่ยน ผันเปลี่ยนจนมีไม่มีไม่ถดถอย เวลานั้นไม่มีกฎแห่งกรรมแล้ว มิฉะนั้นพวกเราอยู่ในความมี ข้ามไม่พ้นกฎแห่งกรรม มีกฎแห่งกรรม มันต้องปรากฏรูปลักษณ์แน่นอน มีกฎแห่งกรรม ต้องมีที่หมาย มีที่หมายต้องปรากฏปัจจัยรับกรรมสนองของเธอ ปรากฏสถานที่ที่เกิดของเธอ พ่อแม่ที่เธอจะไปเกิดกับพวกเขา เครือญาติหกของเธอ เพราะเธอมีการปรากฏอยู่ในที่ที่หมาย ดังนั้นจึงมีประโยคหนึ่งกล่าวว่า ไร้ที่หมายมา ไร้ที่หมายไป ไร้ที่ไม่มา ไร้ที่ไม่ไป เพราะอะไร เพราะไม่มีที่ที่หมายแล้ว เธอจะทำอย่างไรจึงจะไม่มีที่หมาย ต้องประจักษ์แจ้งถึงมีไม่มีว่างไม่ว่าง จึงจะไม่มีที่หมาย ดังนั้นพวกเราบำเพ็ญเที่ยงตรงมาหลายสิบปี หลักธรรมสากลไม่ได้กำหนดให้เธอต้องสำเร็จเมื่อไร ขึ้นอยู่กับเป้าหมายและการตัดสินใจเด็ดเดี่ยวของแต่ละคน จะใช้เวลาเท่าไร 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปี ไม่ต้องรอคอย บางคนยังไม่สำเร็จก็มอบชีวิตให้กับฟ้าไปแล้ว ก็ต้องดูชะตากรรมของเธอ ต้องดูความมีของเธอว่าเป็นความมีอะไร เธอก็ไปโลกที่ชอบที่ชอบตามความมีของเธอ เพราะว่าฟ้าดินไม่อาจห่างจากหลักธรรมสากล มีไม่มีว่างไม่ว่าง พวกเราปรากฏรูปลักษณ์ด้วยสภาวะมีไม่มีว่างไม่ว่าง ทุกความคิดของพวกเราล้วนอยู่ในญาณตนที่มีไม่มีว่างไม่ว่าง อันไหนคือมี อันไหนคือว่าง ยังไม่มีใครเอาความมีไปได้ ยังไม่มีใครเอาความว่างไปได้ ต้องกระจ่างให้ชัดเจนนะ ฟ้าดินจักรวาล แค่ความมีอย่างเดียว ไม่สามารถดำเนินการอะไรได้ แค่ความว่างอย่างเดียว ก็ไม่สามารถดำเนินการอะไรได้ มันต้องมีไม่มี ว่างไม่ว่างเท่านั้น ขณะที่พวกเราไปปฏิบัติงานธรรม ข้างในญาณตนต้องมี เพราะข้างในญาณตนในจิตของพวกเรามีการจำโดยผ่านทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ แล้วจำเข้าไปอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ เมื่อจำเข้าไปแล้วก็จะมอง ฟัง คิด ทำออกมา เพราะฉะนั้น เมื่อมันเข้ามาแล้ว พวกเราต้องทำให้มันสมบูรณ์ ให้มันมีไม่มี ก็คือสมบูรณ์ ไม่จับธรรมวิถี ไม่จับรูปลักษณ์ ก็คือรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยลของญาณตน ว่างแท้แยบยลมี ถ้าเธอจับรูปลักษณ์ จับธรรมวิถี เธออย่างมากก็เป็นได้แค่คนดี มีผลกรรมดี ก็ยังต้องถูกเผาถูกฝัง รับกรรมสนองไม่จบสิ้น ยังไม่สามารถขจัดเรื่องการเกิดตาย ดังนั้น คนเราต้องศึกษาธรรมะอย่างเอาจริงเอาจัง ไม่รู้ธรรมะ ขอเรียนถามเธอ สุดท้ายเธอจะไปไหน 1. ไม่รู้ ไปไม่ถึง 2. ไม่ทำ ไปไม่ถึง บางคนรู้ แต่ยังอยู่กับที่ไม่ก้าวเดิน เธอต้องไปให้ถึงจุดเป้าหมาย จึงจะเรียกว่าทำได้แล้ว ดังนั้นการรู้การปฏิบัติต้องเป็นหนึ่งเดียว ต้องทำพร้อมกัน ในความจำต้องผันความจำ ผันถึงมีไม่มี ว่างไม่ว่าง พวกเราไม่ว่าต้องเจอสภาวะอะไร ก็ต้องผัน อย่าติดค้างอยู่ ติดค้างอยู่จะทรมานตนเอง ทรมานสิ่งที่ตนรับรู้ ในชีวิตของพวกเรา โปรดจำไว้ ไม่พูดความลับของผู้อื่น เราต้องปิดมันไว้ ไม่พูดก็คือไม่พูด ถ้าจะพูดก็พูดความผิดของตนเอง เอาสิ่งที่ไม่ดีของตนเองมาพูดให้คนอื่นฟัง อย่าไปพูดสิ่งไม่ดีของผู้อื่น คนนั้นจะสำนึกคุณเธอ เขาจะซาบซึ้งเธอ เช่นนี้เธอจึงจะสามารถกล่อมเกลาเวไนยได้ พวกเราต้องเข้าใจเวไนยในใต้หล้า โรคระบาดครั้งนี้ทุกคนก็ได้รับผลกระทบ มีความทุกข์แล้ว ถูกกักบริเวณก็ลำบากแล้ว นี่คือผลกรรมสนองที่คนเราทำมา เพราะฉะนั้น เมื่อโรคโควิดสงบลง พวกเราต้องรีบไปโปรดคน ไปแสดงความสามารถของตนเอง ไปสร้างบุญสร้างกุศล เจริญปณิธานของตนเอง เช้านี้มีโอกาสผูกบุญสัมพันธ์แห่งธรรมกับท่านทั้งหลาย รู้สึกดีใจมาก หากพูดไม่สมบูรณ์ หรือมีส่วนที่เสียมารยาท ขอให้ท่านทั้งหลายโปรดให้อภัยข้าพเจ้า สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก สวัสดี